โอ้กัปตันมาเก็บแตง โอ้แตงยายสาย
กัปตันเก็บด้วยอ่ะ
แต่มันตกตัว
ใหญ่ไหมต้องเอาใหญ่ๆไม่เอาอันนี้อันนี้ตัวนี้
ไม่ใหญ่
ใหญ่เลยอ่ะเอาเก็บเองเลยครับ
โอ้
ออกไหม
เด็กก็ไม่ออก
<laughs>
ยายทำให้มือหนาปึ๊บโอ้เก่งเก่ง วางเบาๆครับเดี๋ยวมันช้ำ ไหนดูสิไหนลูกไหนได้ ได้แล้ว บอกไม่ต้องให้มันแก่มากมันจะกรอบ เอาถือเอายายถือให้
เอาวางเบาๆลูก
เจอยัง
เจอแล้วนี่เหรอ
ตัวเนี้ย มันยังเล็กอยู่ลูก เดินมาอีกเดินมาอีก มีลูกโตๆอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลย
โอ้
นี่ข้างล่างเลย ข้างล่าง
ยายยายได้แล้วเอาเก็บเลย วางของลง
เดี๋ยวเก็บก่อนกัปตันมาเก็บก่อน
ลูกนี้เอาไหมลูก เอา
ถ้ามันเก็บเดินไปหา
เอาเดินมาก่อนเดินมาก่อน เอาลูกใหญ่ๆเนาะ
ไม่ นี่มันนี่
ใหญ่ไหมพี่ลูก
ใหญ่
ใช่
มายายถือให้
โอ้ใหญ่มากเลย
ลูกนี้เบ้อเร่อเลย เอายกยกให้แม่ลุงดู
โอ้กัปตันเก็บมา
เอาไปฝากพ่อเอายกสิ
ขอบคุณครับ
ใหญ่ไหมยกขึ้นเลยโชว์หน่อยสิ
มาไม่ต้องไม่ต้อง
เอาถือเองโอ้โอ้ถือเอง
เอากระห่วง
ก็ครูวาง โอเค
อ่ะเอาลูกนี้สวยไหมเอาโชว์ด้วย
โชว์
โชว์ลูกค้าหน่อยสิลูกค้าสนใจไหม
ตันมีแตง แตงยายสาย เริ่มเทิมเลย โอ้
เยอะมากเลย
โอ้ตันถือเองเลย ถือคู่เองเลยลูก ถือเอาคู่ไปด้วย เอาคู่ไปด้วย
ไม่ เข้ามันอยู่นั่นแหละ
อ้าว
โอ้โห
นี่ไก่เอาแม่ถือมาให้
โอ้โห
โอ้ผัก ผักยายสายเยอะเลย
พูดเลยสุดสลัดเมื่อวานแล้ว
โอ้
สีม่วง
ผักยายเยอะเลย
เฮ้ยมีต้นพริกด้วย
ต้นพริกยาย
ไม่ใช่ก่อนเลยนะขอไปกิน
<laughs> ขอไปกิน <laughs> กระตันกินได้เหรอ
เออให้ตกนั่นแหละ
ฝากให้พ่อนบด้วย
ฝากให้พวกนี่
โอ้พริกอ่ะ
ถึงพ่อนบเหรอ
อือฮะผมมาเลย
โอ้ยายพากัน ดูคลิปเมื่อคืนนี้สนุกมากเลย
กระตันทำคลิปอะไรก่อนบอกยายสาย
การทำคลิปอะไรอ่ะ
รีวิวรถอะไร
ขอไปกิน ไปกินกับ
โอ้ลูกนี้ โชว์ลูกค้าหน่อย ลูกค้าสนใจไหมคะ
นี่ยายแสะ แตงยายสายนะครับ โอ้
โอ๊ย
ยล่วงล่วง มาเลยกระตันก็มาเก็บ
อ่ะ
เดี๋ยว
อืม
โอ้โหหิ้วไหวไหมเนี่ย
ช่วยไหม
<laughs>
เมื่อวานเธอพาก็มาเก็บ
โอ้โห
แต่แพรพากินไม่ได้อ่ะ ฟันหล่ออ่ะไม่เหมือนกับตา
ไหนกระตันฟันยิงฟันดิ ยิงฟันให้ดูดิ
แปรงฟันทุกวันไหม ไปเลยวันนี้ฉลองนะวันนี้วันอะไร วันพ่อ
พ่อ พ่อแห่งชาติ
โอ้โห
โอ้โห
รู้อีก วันพ่อแห่งชาติ
หมดแล้ว
เก็บแตงไปฝากพ่อดีกว่า
วันพ่อแห่งชาติ
อ่ะ
ทำไมเข้าไปเนี่ย
มัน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 แข็งแรงไม่ต้องสู้มัน
มาให้แม่ให้แม่ถือให้ไหมลูกมันหนักไหม
ไม่นะเอาไปแข็งแรง
โอ้ โอ้กระตันแข็งแรง
อ่ะพอยัง
พอแล้วเยอะแล้วบอกยาย
เอาไปเผื่อป้าอ้วนด้วย
นั่นนะเก็บแตง
ลองมือก็ได้
อ่ะ
โอ้โห แม่ไม่ได้ถือช่วยนะเนี่ย ตันถือเองได้ปะ
ไม่ใช่ยังไงเนี่ย
ไปยายจะไปรดน้ำผักต่อนะครับ
ฮะ
จะไม่ร่วมถือให้นะครับ
มาไม่ลูกถือให้
ไม่ต้องแข็งแรงอยู่
เอา
โอ้ยเด็กน้อยมาเก็บแตง
ไปเก็บไปส่งป้าเลย